ใครจะดีจะร้ายก็ให้เป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องของเราจะอยู่กับตัวเอง ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่กระวนกระวาย ถ้าพอชี้แนะอะไรบางอย่างให้กำลังใจเขาเราก็ทำ พอช่วยเหลืออะไรได้เราก็ช่วยตามพอที่จะช่วยกันได้ จากนั้นก็รักษาจิตรักษาใจให้มันมีความสงบร่มเย็น ให้มีรอยยิ้มที่เกิดจากใจอย่างมีความสุขให้ได้ เอาแค่นี้ แล้วมันจะต่อยอดไปเอง โยมจะเห็นคุณค่าของมันเอง ทบทวนชีวิตตนเอง พูดประจำประจำเหมือนพูดเล่น เหมือนไม่ได้ตั้งใจพูด เวลาจะใกล้สิ้นปีหรือเวลาไหนก็ตาม